ทริปญี่ปุ่นทริปนี้มานอนบ้านเพื่อนที่ AKABANE นะครับ เป็นเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่ง มีครบทุกอย่างไม่แพ้ ในเมืองในโตเกียว มีห้าง มีตลาด สถานีรถไฟขนาดใหญ่ มีครบครับ ย่านกินเที่ยวกลางคืนก็เพียบ เดี๋ยวคืนนี้เราจะอยู่ที่นี่แหละ เดี๋ยวมารีวิวตอนกลางคืนให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ ห้าง ตรงสถานีรถไฟ AKABANE นะครับ จะมีพวกซูเปอร์แบรนด์อะไรต่างๆขาย วันนี้เราจะไปดู จี ยู เพื่อนบอกว่าคนที่นี่นิยมใส่ จี ยู มากกว่า Uniqlo เพราะว่าราคาถูกกว่า แล้วบางอย่างก็คุณภาพดีกว่า สถานี AKABANE นะครับ จะไปตรงไหนก็ใกล้ จะไปอุเอโนะ กินซ่า ชิบูย่า ไปอาซากุสะอะไรใกล้หมด นั่งไปต่ออีกไม่กี่สถานี สถานีใหญ่มากครับ ถือว่าเป็นเมืองที่ดีเลยทีเดียว มีจบครบทุกอย่าง ใกล้ๆ ใกล้ๆเมือง ใกล้ๆเมืองใหญ่ ไว้ลองมาเที่ยวกันดูฮะ